กี่ยวกับกรณีที่พี่หนุ่ยคดีเด็ดหรือพี่หนุ่ยอัครพงศ์นะครับเสียชีวิตตามที่ผมโพสต์ไปนะครับมีคน เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็เข้าใจว่าเข้ามาก่อกวนหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าไม่ทราบจริงอย่าไปพูดอย่างนั้น ที่เขาบอกว่าพี่หนุ่ยเนี่ยกินเหล้าเยอะแล้วก็เป็นโรคตับแข็งเป็นอะไรแล้วก็ทำให้แกตายจริงๆแล้วไม่ใช่ครับเริ่มจากแกเริ่มจาก กระดูกทับเส้นประสาทด้านหลังแกเคยพูดอยู่ตอนที่ถ่ายหนังใหญ่ด้วยกันนะครับเป็นก็ได้เรามีโอกาสเจอกันบ่อยๆผมเริ่มเห็นว่าแกเจ็บหลังแล้วหลังจากนั้นแกก็ ไปทำเรื่องไปตรวจเลยพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก แกก็ไปผ่าตัดพอผ่าตัดเสร็จอะไรอาการก็ดีขึ้นแต่คราวนี้ด้วยความที่แกมีโรคอย่างอื่น แทรกซ้อนเข้ามาก็เลยทำให้โรคเข้ามาแทรกซ้อน อาการก็เลยลามไปถึง เริ่มเดินไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยมีแรงแล้วตาก็เริ่มมองไม่ค่อยเห็นหลังจากนั้นแกก็พยายามที่จะรักษาตัวเองมาตลอด